ปัญหาสุขภาพจิตถือเป็นภัยเงียบที่กำลังคุกคามสังคมไทย และแน่นอนว่าอาการป่วยทางจิตไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป เพราะปัจจุบันประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หากไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที อาจนำไปสู่การเป็นโรคทางจิตเวชได้ โรคจิตเภทเป็นโรคทางจิตเวชที่พบมากที่สุด ส่งผลกระทบต่อบุคคลในครอบครัวและสังคมค่อนข้างมาก แต่หากได้รับการค้นหาและคัดกรองที่รวดเร็ว ก็จะสามารถนำผู้ป่วยเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างรวดเร็วไปด้วยเช่นกัน แล้วเราจะมีวิธีการสังเกตพฤติกรรมของคนรอบข้างที่เข้าข่ายจะป่วยเป็นโรคจิตเภทได้อย่างไรบ้าง กรมสุขภาพจิต โดยกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิต ได้พัฒนาแบบคัดกรองที่ง่ายต่อการนำไปสังเกตอาการคนใกล้ตัว โดยมีชื่อว่า แบบสังเกตอาการด้านจิตใจ หรือ มาย ซิกซ์ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการดูว่าคนใกล้ตัวเรานั้น มีความผิดปกติด้านจิตใจเบื้องต้น ซึ่งมีแนวโน้มเจ็บป่วยด้วยโรคจิตเภทได้ แบบสังเกตนี้มีทั้งแบบที่เป็นกระดาษและแอปพลิเคชัน ซึ่งผ่านการวิจัยและทดสอบประสิทธิภาพ สามารถนำไปใช้สังเกตพฤติกรรมคนใกล้ตัวได้ แบบสังเกตนี้ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุข ญาติพี่น้อง ผู้ดูแล หรือประชาชนทั่วไปก็สามารถนำไปใช้งานได้ โดยมีข้อคำถามทั้งหมด หก ข้อ ให้เลือกตอบว่ามีหรือไม่มี ตามอาการที่ได้จากการสังเกตหรือสัมภาษณ์ในช่วง สอง สัปดาห์จนถึงปัจจุบัน ถ้าพร้อมแล้วไปเช็คอาการด้านจิตใจทั้ง หก ข้อกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง แยกตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้อที่สอง แต่งตัวแปลกๆ สกปรกรกรุงรัง ข้อที่สาม พูดคนเดียวเหมือนโต้ตอบกับคนอื่น ข้อที่สี่ หวาดระแวงโดยไม่สมเหตุสมผล ข้อที่ห้า ทำอะไรแปลกๆ ผิดจากคนปกติ ข้อที่หก พูดหรือบอกคนรอบข้างว่าเห็นภาพที่คนอื่นไม่เห็น จากการสังเกตหากพบว่าไม่มีอาการทั้งหกข้อ แสดงว่าไม่มีความผิดปกติด้านจิตใจ หรือหากพบว่ามีอาการข้อใดข้อหนึ่ง ให้สงสัยว่าบุคคลนั้นอาจมีความผิดปกติทางด้านจิตใจ ให้ประเมินซ้ำภายในหนึ่งเดือน และหากพบว่ามีอาการตั้งแต่สองข้อขึ้นไป นั่นหมายความว่ามีความเสี่ยงต่อการผิดปกติทางด้านจิตใจ ให้แจ้งบุคลากรสาธารณสุขใกล้บ้านในพื้นที่ เพื่อประเมินซ้ำและให้การดูแลรักษาต่อไปในทันที หากเราค้นหาผู้มีอาการด้านจิตใจเบื้องต้น คัดกรองผู้มีความเสี่ยง และนำผู้ป่วยเข้าสู่กระบวนการรักษาเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่โรคจะไม่เรื้อรังก็มีมากยิ่งขึ้นครับ หากต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพจิต สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนกรมสุขภาพจิต หนึ่งสามสองสาม